นายศาสตราพรหมรักนะคะผู้อำนวยการโครงการชลประทานจังหวัดนครพนมนะคะเพิ่นก็ได้เปิดเผยว่าปริมาณน้ำในลำน้ำที่หน้าบานประตูระบายน้ำที่ชลประทานนครพนมนะคะณวันที่10ก็คือเมื่อวานนี้นะคะมีปริมาณน้ำมากกว่า
ครับ ครับ
85% ทุกบานประตูค่ะโดยมีประตูระบายน้ำบางกอสูงที่สุดนะคะอยู่ที่ 117% ส่วนระดับน้ำโขงก็เป็นไปตามที่คณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงคาดการณ์นะคะซึ่งเป็นปริมาณน้ำที่สูงกว่าระดับวิกฤตของจังหวัดนครพนมแต่จะบ่ขึ้นถึงระดับผิวจราจรบริเวณอำเภอเมืองนครพนมและถ้าหากว่าเกินจุดวิกฤตของจังหวัดนครพนมนะคะจะส่งผลให้น้ำในแม่น้ำโขงไหล เข้าทางท่อระบายน้ำของเทศบาลเมืองนครพนมในส่วนนี้นะคะก็ได้มีการประสานกับปฏิบัติงานของเทศบาลเมืองนครพนมนะคะในการเฝ้าระวังการป้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยแต่ละจุดค่ะจะเป็นท่อระบายน้ำที่มีประตูปิดเปิดจะทำการปิดเปิดประตูระบายน้ำแล้วก็เดินเครื่องสูบน้ำออกนะคะแล้วก็ในส่วนของประตูระบายน้ำชลประทานที่น้ำจะไหลลงสู่แม่น้ำโขง4แห่งทางรองอธิบดีกรมชลประทานเพิ่นก็ได้มีการสั่งการให้นำเครื่องสูบน้ำระบบไฮโดรโฟนะคะจำนวน6เครื่องมาประจำไว้ที่ประตูระบายน้ำทั้ง4แห่งแล้วประกอบไปด้วยที่ห้วยลังกาอยู่ที่อำเภอบานแพง1เครื่องนะคะแล้วก็ที่ห้วยถ้วยอำเภอท่าอุเทนอีก1เครื่อง
ครับ
ที่อำเภอเมืองนครพนมนะคะที่ห้วยบางกอ2เครื่องและที่อำเภอธาตุพนมที่ห้วยบางหวดบางห่วง2 เครื่องนะคะอ่านผิดต้องขออภัยซื้อบานพนำนะคะซึ่งขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายมาจากส่วนกลางคาดว่าสายของมือนี้นะคะเครื่องจะมาหอดและก็สามารถที่จะประกอบการติดตั้งเครื่องให้พร้อมที่จะใช้งานได้ทันทีภายในมือนี้หรืออีก2มือนะคะซึ่งหากเกิดเหตุการณ์ปริมาณน้ำเกินระดับวิกฤตจริงก็จะทำการปิดบานประตูระบายน้ำของชลประทานและก็พร้อมที่จะเดินเครื่องสูบน้ำในลำน้ำออกโดยตอนนี้นะคะเป็นช่วงของการเตรียมความพร้อมให้มากที่สุดเพื่อที่ว่าเมื่อเกิดเหตุจะสามารถซอยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมให้เพื่อนได้รับผลกระทบน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ
ครับ อืม ครับ ต้องบอกว่าจังหวัดที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขงตอนนี้เข้าขั้นวิกฤตหลายจังหวัดแล้วนะครับบ่ว่าสิเป็นมุกดาหารนะฮะพร้อมทั้งนี่แหละครับนครพนมเพิ่นกะน้ำท่วมหนุนสูงแหละครับตอนนี้กะ
ค่ะ
ทั้งหน่วยงานภาครัฐนะครับกะซอยกันนะครับผมที่สิเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่
ค่ะตอนนี้เพิ่นก็ มีการเตรียมความพร้อมนะคะบ่ว่าจะเป็นกำลังคนหรือว่าจะเป็นเครื่องจักรเครื่องกลนะคะก็คือพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตลอด24ชั่วโมงทุกภาค
เตรียมความพร้อม ครับ อืม